บ้านนี้บ่าวเตือเพิ่นเอาเพิ่นสิลงยกสะดุ้งพี่น้องผมเพิ่นไปยกสะดุ้งมามาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บาดนี้ มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งน้ำเพิ่น สอดเด็ดสอดเด็ดพี่น้องสะดุ้งเอาไว้ซื่อๆกับหมานครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ผมพี่น้องผมพูดล่ะ เอ้ยมาคักมาแน่แต่พี่น้องสะดุ้งเอาไว้ซื้อเกือบถือ สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบก พาเลาะ พาพี่น้องไปยกสะดุ้งอีกแล้วครับ ซ้ำน้ำมันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะไปหาปูหาปลามาไว้ถ้าอยากจะกินนะครับขี่รถอีแต๊กคู่ใจไปอีกแล้วครับพาลงน้ำลงใน ก็เป็นเพิ่นนี่แหละครับ ไปพี่น้องบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวไปห่อนมองเขาจัง พ้อกันอีกทีนึงครับผม ที่เก่าที่เดิมแล้วครับ
อุ้ยปลายังวะ อุ้ยไปไป
ไปแล้วครับลุยน้ำลุยโคลน โอ้น้ำไหลครับพี่น้องลงลุยไปเลย ไอเสียบุก โอ้พี่น้องมาหอดน้ำแล้วเรียบร้อยครับเพิ่งจอดรถเรียบร้อย ไป กำลังจะข้ามไปจุดเก่าของเรานะครับ นี่จุดนี้ของบ่าวเตอร์ ยกอยู่นี่พุ่นยกมือบายบาย ถ้าบ่าวเตอร์ถือไล่เดียวบ่าวไก่สิพาขามมาหลุนน้ำเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้เข้าไป จุดของบ่าวทีมก่อนครับ เข้าไปช่องนั้นเลยโอ้ยบ่าวทีมสิพาไปหลุมเรือกินแขทางแน่นอน
โอ้ระดับใดหลัง
เออระดับใด ดับเบิล ไปแล้วครับโอ้ล่ำเซ่ครับพี่น้อง อากาศกำลังดีช่วงบ่ายๆโอ้ยพี่น้องผมพุ่น โอ้ยพุ่นพุ่นว่าเด้บ่ได้เบิ่งน้ำเพิ่นเพิ่นเอาสะดุ้งไปพุ่นไปเบิ่งน้ำเพิ่นซะก่อนไปเบิ่งน้ำเพิ่นว่าเตอบ่ทีมบ่ทีมบ่ทีม ไปเบิ่งไปเบิ่งพุ่นพุ่นพี่น้องพี่น้องครับพี่น้องพุ่นชกมือไวๆ สะดุ้งบ่ได้กู้พี่น้องผม สะดุ้งบ่ได้กู้อันบาดนี้พากันเอาสะดุ้งสั้นไว้นะครับบาดนี้ ส่วนทางหนึ่งน้ำมันขึ้นมันมันอัน น้ำท่วม มันขึ้น อ้าวเอาละครับ ไล่ขาไล่ขาเบาที่พายเรือกลับไปกลับมาลอยขำน้ำมูลกลับไปกลับมา บ้านนี้บ่าวเตือเพิ่นเอาเพิ่นสิลงยกสะดุ้งพี่น้องผมเพิ่นไปยกสะดุ้งมามาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้บาดนี้
เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้
มาเบิ่งมาเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งน้ำเพิ่น ช็อตเด็ดช็อตเด็ดพี่น้องสะดุ้งเอาไว้ซื่อๆกับหมานครับเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้อง <laughs> ผมพี่น้องผมพูดล่ะ เอ้ยมาคักมาแน่แต่พี่น้องสะดุ้งเอาไว้ซื้อเกือบถือคู่ตาเพราะที่มาไปใกล้ๆยันน่ะเอาขึ้นมาใส่เรือพี่ไว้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 
เรื่องขึ้นมามันสิคูสิคู
เอาขึ้นมาใส่เรือพี่น้องเอาเอาสะดุ้งไว้ซื่อๆพี่น้องบ่ได้ยกเด้อครับนี่ โอ้ยเอาสะดุ้งกลางไว้น้ำท่วมน้ำขึ้นมาครับปื๊ดพี่น้องผม <laughs> โอ้ยมาคักมาแน่พี่น้อง ป๊าดติโตบ่ได้เฮ็ดเอาได้พี่น้องมันมาเองนี่พุ่นล่ะโอ้ยเบิ่งเบิ่งข้างล่างครับเบิ่งข้างล่าง
ไอ้ฮอดเฮาก็จอดรถว่าหั่น
เอ้ยพุ่นล่ะว่ามันตากปลาพี่น้องเอ้ยคัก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 
ว่าเป็นแซ่
ปื๊ดปื๊ดขูลงพี่น้องพุ่นล่ะ ปาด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 พี่น้องขูที่เมิดละบาดนี่
เอามาสองตัว
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นเด้อ พูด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  ปื๊ดพี่น้อง เอ้ย
ว้ายขัวขัว เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
โอ้ยพี่น้องปลาซิวปลาซิวขูใส่เรืออย่ามาไกลยังสิเจ้าเอา โอ้ยหมานหมานสะดุ้งจังไหนพี่น้องจะมาหมานเลย โอ้ยหมาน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 ครับหมาน โอ้ยคัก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 พี่น้องผม เอาสะดุ้งข้างไว้ซื่อๆพี่น้อง เบิ่ละเบิ่ละบันเบิ่แล้ว สะดุ้งข้างไว้ซื่อๆ เออ ปลดเอากันพี่น้องผมโอ้ยมีแต่ปลาซิวเขาตัวงามๆพี่น้อง เบ้าเต๋อเพิ่นเอาเพิ่นสิพลิกพลิกสะดุ้งกันนะครับ
ยกขึ้นได้กับทัว
กินยังกระสวดเลย โอ้ยคัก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  โอ้ยปลาซิวโอ้ย โอ้ยโอ้ย นานเอ้ยพี่น้องคุณ
ไปไปดูสิฮักเดี๋ยวเอาเรื่องออกก่อน
ไปบานเข้าไปทางเข้าบานนี่ ปลาซิวพี่น้องผมพูดละ เอ้ยคักคัก ไปครับบาทนี่ไปลุ่นฟังทั้งพุ่นครับผมครับผมเบาไก่ตากไว้ยังสี่นะครับตากพักกันตากไว้ยังสี่แล้วก็นี้ เอาเอาเอา แต่เบาไก่ตากไว้สูงเบาเตอเพิ่นเอาไว้ต่ำๆนะครับเพิ่นก็เอาลามเสือกไว้ นี่ อ่ามาถึงเป้าหมายกันแล้ว นี่กระดุงเอาไว้ยังสี่ของเบาเตอเพิ่นก็ห่างไว้หันบาทให้บัดถือของเพิ่นเอเล่เลยพี่น้องผม เอาเฮามาลุ้นเบิ่งบาทเฮายกมันสิมีปลาคือว่าบ่มันสิได้คือว่าบ่ ถ้าติดตามเบิ่งครับผมถ้าติดตามเบิ่งพี่น้องน้องเบาทีมก็พอแตะ ลงไปอยู่กลางน้ำครับเพราะว่าเบาไก่เฮ็ดห่างซักนั่งกลางน้ำเบาไก่นั่งอยู่เทิงห่างเก่าครับ เบาเตอก็อยู่ฟังทางพุ่นครับ เบาเตอยกแล้วครับบาดแดกของเพิ่น มีบ่พี่น้อง นั่นนั่นบาดเล็ดก็ถือแล้วของเบาเตอโอ้ฟังทางพุ่นมันเด้พี่น้องผม เออตักแล้วครับฟังทางพุ่น ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เบาไก่ เบาทีมเบาเตอนะครับช่วงบ่ายๆคือเก่าครับมื้อนี้ มายกสะดุ้งหาอยากหากินคือเก่าครับ อุ้ยแต่ว่าบางหันมาฮอดสะดุ้งบ่ได้ยกพี่น้องกลางไว้ซื่อๆก็ถ้ามาโพดแต่ปลา ซิ่วเขา อุ้ยคักๆพี่น้องอ่ะถาลุ้นน้ำเบาทีมครับผม มีบ่ของเบาทีม อืด บ่มีหยัง ถ้าติดตามกันครับลุ้นกันเบิ่งมีบ่ มีบ่พี่น้องมีบ่ โอ้ตัวหนึงครับตัวหนึงตัวหนึงโอ้ยครับแต่ว่าของผังเบาเจอซะมาถือคักให้พี่น้อง พุ่นมันขาวๆอยู่ครับพุ่น เบาเทียมไหนตัวหนึงนี่ดินนอกแนงอยู่นี่พี่น้อง เบาเทียมไหนตัวหนึงครับเบาเทียมไหนตัวหนึงได้บ่ล่ะว่าจะได้ตัวหนึง นั่นเพิ่นพากันได้แล้วครับ ปลาพะหลอดสะดุ้งสองเส้นเพิ่นสองเส้นเครื่องครับเพิ่นเพิ่นเอาสองเส้นลงนี่โอ้ได้การเด้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามครับผม คือเบาทีมครับพี่น้องสิได้อีกบ่อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลายังปลายังปลายังเบาทีมเบาทีมคือดินแห้งแท้โอ้ยปลากระไทยใหญ่พี่น้องโอ้ยปลาคุยล่ามใหญ่ ปืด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  แบบใหญ่เลยครับแบบใหญ่เลย พูดของเบาเตอร์ก็เต้นดึงดึงอยู่พุ่น พุ่น เออมันมันนะครับมันมันแล้ว ย่อสะดุ้งพุละบาทสองบาทถึงแล้วครับถึงแล้วถ่ายติดตามกันดีครับเบาทีมครับพี่น้องรุ่นเบิ่ง พี่ว่าอุ้ยพี่น้องปลายังนั่น ตัวใหญ่แท้ เฮ้ย เอ้ยเพิ่นเต้นบ่ผิดพี่น้องเพิ่นเต้นบ่ผิดปลาซอยบ่ โอ้ยปลาซอยใหญ่ปลาซอยใหญ่พี่น้อง ปาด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  ตัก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  นั่น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเสร็จเรียบร้อยปลาซอย พูนของบ่าวเตอก็สองพี่น้องคนอยู่ทางพุ่นแล้วครับ ถือคือกันครับของเพิ่น ค้อนเก่าครับมาย่อหมองเก่าน้ำกำลังขึ้นไปเรื่อยๆได้ระยะยกสะดุ้งพอดีครับ บ่าวไก่ก็หาอยากหากินอยู่แถวนี้ล่ะพี่น้องผม โดนๆก็จังไปบ่องใหม่แต่ส่วนมากก็สิอยู่แถวเก่านี่ล่ะครับ แถวบอนเคยหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ บอนหาอยากหากินอยู่ไสก็ หาอยู่หั่นล่ะครับ ลุ้นน้ำบ่าวทีมพี่น้องเฮา บ่าวทีมเอาอีกแล้วครับ อุ้ยเต้นแล้วพี่น้องเต้นออกไปแล้วครับเต้นออกไปแล้วโอ้ยเสียดายเสียดาย ตัวใหญ่ครับผงดองเลย น้ำลึกได้ครับมองนี้บ่แม่นว่าตื้นๆเด้อพี่น้องย่างขี้ไร่ก็น้ำสองสามเมตรอยู่ครับ บ่าวไก่ใส่ลักไม้ไผ่เฮ็ดลักห่างขึ้นก็นั่งสูงๆเฮ็ดคือบันไดไต่ขึ้นมานั่งสูงๆเอาแต่สะดุ้งสองขาหน้าจุ่มลงน้ำ อีกสองขาหลังนี่อยู่เทิงๆกับบ่าวทีมพี่ครับ อยู่สูงๆยกอีกแบบใหม่นะครับ ยกคนละสูตร ปกติแล้วเพิ่นยกเพิ่นจะเอาลงเบิดทั้งสี่ขาตั้งดินแต่ว่าสูตรนี้เอาลงแค่สองขาหน้า พุ่นบ่าวเตอเขาเอาอีกแล้วพี่น้องพุ่นละ สั่นโคบๆอยู่พุ่นปลาเพิ่น บ่าวทีมบ่าวทีมเป็นไง บ่าวทีมอุ้ยนี่นี่พี่น้องพี่น้องถึงแล้วครับเดี๋ยวปะกุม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 ตัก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  นั่น อ้าวมัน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  ขอบคุณพี่น้องผมได้หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจ สิบนิ้วอันคูรูคีรีของผู้ขาเนี่ยยกใส่เก่าเท่าใส่หัว พี่น้องกดเขามาชมมาเบิ่งเนี่ยโอ้ยเป็นพระ บุญเป็นพระคุณกับบ่าวไก่หลายเฮ็ดให้บ่าวไก่มีแรง ใจสิเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องผมติดตามเบิ่ง นะครับ อ่าถ้าติดตามกันเบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มีบ่มีบ่ นั่นนั่นพี่น้องพี่น้องอุ้ยโดดแล้วครับโดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วพี่น้องโดดแล้ว โดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้วตักตักตักปึ๊บ ปึ๊บสองครับสองสองเด้งครับสองเด้งมันเด้งสองเทียพี่น้องสองเด้ง รับชมกันนี้ครับผม ดูครับถือว่าถือว่านั่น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 พี่น้องนั่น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  นี่ นี่ตัว อ่า โอ้ยตักไปตักมาหลุดลงน้ำบ่ได้ซ้ำที่น้องพี่น้องเนาะเนี่ยนี่เนาะ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ บ่าวทีมครับลุ้นกับบ่าวทีมครับลุ้นกันอีกครับลุ้นกันอีกมีบ่ มีบ่มีบ่ บ่มีบ่เต้นเลยครับบาดใดบาดบ่เนาะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจน้ำเด้อครับพี่น้องผม ยกขึ้นมาแล้วครับยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นมาแล้ว ยกกันอุ้ยบาทนี่พี่น้องแตกโคบรถบาทมาจังไหนนี่บาทนี่ นี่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  ตื่นเรือพ่อใหญ่ใจครับพ่อใหญ่ใจแล้วหาขี่เรือเลาะเสียบเบ็ดเสียบคอเรา เอาเอา นั่นนั่นพ่อใหญ่ใจเพิ่นพอจะลงมาครับ ถือบาทเดียว <laughs> บาทนี่จักมาจังไดเฮ็ดให้พ่อใหญ่ใจเบิ่งคักสามตัวเลยพี่น้องปลากระแยงตัวหนึง คักคักผุดเพิ่นลงไปเสียบเบ็ดครับเพิ่นเสียบเบ็ดใหญ่ครับพี่น้องเสียบเบ็ดใหญ่บัดหามีปลาขาวปลาปึงปลาหยังถือเบ็ด เพิ่นเฮ็ดไปนะครับอีสานบ้านเฮาหาอยากหากินมีหยังก็เฮ็ดไปหาไปนะครับพี่น้องผม อ่าถ้าลุ้นกันอีกครับกับบ่าวเตี้ยบ่าวทีม โอ้ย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 เต็ดสองสองครับพี่น้องสองสอง สองครับสองนั่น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  เพิ่นได้แล้วครับสองตัวสองตัวพี่น้อง เต้นดงโดดวังหันนี่ เกี่ยมันตำหนาว่าสันนะ มันมานะครับปะกุ้มบ่ ปะกุมปะกุมปะกุมสองตัว อ้าวมันมันครับผม โดดแล้วครับพี่น้องโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว นั่น ปะกุมครับปะกุมอยู่มิดมิดกับคลอนเข้ามาครับอีกตัวหนึงอยู่เทิงก่อนครับพี่น้องผม ได้บ่น้อตัวนี้ตกน้ำตัวน้อจอมนั่นมันเป็นปลาพ่อกระเทินครับพี่น้อง ปลาพ่อกระเทินอีหยังวะตีสะดุ้งสองเส้นเครื่องเพิ่นอยากหลอดแน่อย่าบ่อยากกันหลอดแน่นะครับยามว่าสันมันก็ตุ้ยออกหลวดนะครับพี่น้อง บาทละตัวสองตัวบาทละใดก็จัง ติดตามเบิ่งครับ ถือแล้วครับถือแล้วถือแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแบบเงียบๆครับมาแบบบ่โดดฮะ แป้วออกหูขาดพี่น้องผมสะดุ้งกะเก่าๆขาดขาดครับ พี่น้องภาษีวะมายกตั้งแต่บอนเก่า บ่ไกลกับบ่มีบ่องไปยกบอนอื่นนะครับโดนๆยังได้ไปน้ำบอนอื่นกะ บ่มีบ่ทันได้ไหลได้ล่วงแต่ว่าน้ำหม่องที่บ่าวไก่เคยหาอยากหากินมัน ไหลก่อนครับมันมีมากก่อนบ่าวไก่ก็ต้อง กลับมาหาอยู่แต่บอนเก่านี่แหละครับพี่น้อง อ้าวจังไดยังถ่าติดตามกันไปเรื่อยๆครับผมครับมามาลุ้นกันมีบ่บาดนี่มีบ่บาดนี่ มีบ่บาดนี่มีบ่บาดนี่มีบ่ เฮ้ยโดดแล้วครับโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วว่าสิบ่มีพี่น้อง นั่น เบาที่มันเคยลาบที่ละครับพี่น้องไปแกนั่นมันสอบสะดุ้งขาดรุดปอกออกบาดนี้ซิกมาทางพี่เลยครับ ปะกุมตัวนึงครับปะกุมตัวนึง บาดละตัวละใดไปนี่ละครับพี่น้อง ส่วงปลาบ่มีปลาบ่แลนก็ค่อยถือมาเรื่อยก็ยังไข่เด้อเนาะครับพี่น้องเนาะ ผลเบาเตือก็เน่าแล้วครับ ขึ้นนะครับแน่เบาเตือก็ถือครับพี่น้องพุ่น พุ่น เพิ่นสั่นเอาแล้วครับพุ่น ก็ถือบาทละตัวละใดอยู่ครับพ่อได้เก็บได้เล่มนะพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามกันอีกครับครับลุ้นมึงลุ้นมึงหึอะไรหืออุ้ยปลายังพี่น้องนั่นปลายังนั่นโอ้ยปลาสอยใหญ่ครับปลาสอยใหญ่ ปลาสอยใหญ่ครับปลาสอยใหญ่ ปลาสอยใหญ่ครับ น่าดูสวยมากเลยครับสวยมากเลย อ้าวพุ่นเอ้าเบาเตือก็เอาอยู่พี่น้องผม พุ่น ยุ่มจุกุยจุกุยอยู่พุ่น ข้าจะเบิ่งปลาสอยใหญ่เบาทีมครับถ่ายที่ตามกันดีครับ จักจักมีบ่โดดบ่มีบ่โดดบ่มีบ่โดดบ่จำบ่แจมบ่จุบจับจิบจุบฮะ ฮะฮะ นี่บ่โดดครับแต่ว่าเป็นปลาขาว ปลากุมปลากุมครับปลากุมโอ้ยไปทางฝนตกจอมซะเนาะบ่ได้ซะเนาะ อ่าเป็นปลากุมครับปลากุม ปลากุมยักษ์ปลากุมยักษ์บ่โดดครับเพื่อนนี่ ปลาบ่โดดครับปลานักไข่บ่โดดอ่ะถามเบิ่งกันอีกครับผม อู้ยพี่น้องครับพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เบิ่งทางเบาเตอร์ครับผุนเบาเตอร์เอาขึ้นแล้วผุนลงเด้งลงเด้งพี่ครับพี่น้อง ทางพี่บ่จุ๋มบ่จิ้มแต่ว่าทางผุนตักอย่างเดียวครับโอ้ยสุ่มครับพี่น้องสุ่มสุ่มเบาเตอร์สุ่มครับ เบาทีมเอาขึ้นนะครับเบาทีมเอาขึ้นแล้วมีบ่โดดบ่จุ๋มจิ้มจ้อมแจมมิดจีดี โอ้ย ครับพี่น้อง มีบ่โดดบ่มีบ่โดดบ่ เห็นยังบ่เฮ้มันยังเฮ้ยังนี
นี่
่
มันนับมันนะ
ปลากระไทยเล็กหนึ่งตัว
ต้องทุกเสียง
ตามรับชมกันอีกครับว่าบ่าวทีมสิมานบ่เฮ้เฮ้พี่น้องพี่นั่น ถือกอยู่หูทางพี่สูงสูงพี่ จอมบ่แจมบ่ดงบ่ดึงบ่นานปลาขาวหน่อยตัวนึงครับ ปลาขาวเล็กตัวนึง ปลาคุยรามเล็กหนึ่งตัว เอ้าเรียบร้อยตกปองขาดบ่ได้ซ้ำพี่น้องผม อ่ะทารุ่นกันไหมครับครับสิมีบ่อุ้ยเต้นละพี่น้องโดดโดดออกไปผุนพี่น้องอู้นี่นี่นี่ครับมาแล้วตัวนึงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วปลา อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาที่มาที่มาพี่หมุนมาพี่หมุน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  หมุนมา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 อุ้ยปลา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 
ข้างมันดีด
โอ้ย ปลาซิวอ้าวครับปลาซิวอ้าวอ่ะถิ่มเสื้อไว้พี่น้อง อ่ะถ้ารับชมกันอีกครับผมครับผมพี่น้อง บ่ทีมสิได้ยักตัวบ่ ฝนก็กำลังสิตกแล้วครับปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กมาอีกแล้ว สงสัยสิได้เศร้าก่อนบ่จักพี่น้องผม ฝนก็กำลังสิตกมาอีกครับพี่น้องนกหนึง อ้าวจังไดก็ฝากพี่น้องในเด้อครับฝากติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่าวทีมบ่าวเตอร์ไว้นำในเด้อครับ พอได้มีกำลังใจพาพี่น้อง หาอยากหากิน พาพี่น้องไปเบิ่งวิธีการหาวิธีการเฮ็ดนะครับ สำหรับบ่าวไก่บ่าวทีมบ่าวเตอร์ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องผมหลายที่รับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจ เป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่าวไก่ให้บ่าวทีมบ่าวเตอร์ พอได้มี กำลังพอได้มีที่อยากพาพี่น้องไปหาไปเฮ็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง สุขุสุขคนลำลำรวยๆเด้อครับสวัสดีครับผม คลิปหน้าพ้อกันไหมครับ ฝนสิตกแล้วพี่น้อง